สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ที่รัก เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ต้นไม้ที่รัก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานของพี่กุ๋งกิ่งสนุกไหมคะ พี่กุ๋งกิ่งเชิญชวนให้เด็กๆทำอะไรนะ ถูกต้องค่ะ ปลูกต้นไม้นั่นเอง คุณครูมิ้นก็จะปลูกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปดูพร้อมๆกันนะคะ วิธีการปลูกต้นไม้ค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีคำปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ทายกันด้วยนะคะ ลองทายดูซิว่าตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางราก ฉันไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจด้วยทางใบ ลมพัดไป โอนไป เอ็นมา เด็กๆคะคืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ พี่ต้นไม้นั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ 1. ชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ 2. รูปร่างและลักษณะของใบไม้ 3. การปลูกต้นไม้ การดูแลต้นไม้ 4. ประโยชน์ของต้นไม้ 5. โทษของการทำลายป่า ของต้นไม้ที่ครูมิ้นยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ มีต้นแอปเปิ้ล ต้นสน ต้นมะพร้าว และต้นมะม่วงค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะเด็กๆ ส่วนประกอบของต้นไม้ก็จะมีรากที่อยู่ใต้ดินนะคะ รากแล้วขึ้นมาก็จะเป็นลำต้น ลำต้นแล้วก็จะมีกิ่งเล็กๆนะคะเด็กๆ มีกิ่งแล้วก็จะมีใบไม้ ใบแล้วก็จะมีดอกนะคะ ออกดอก ออกดอกเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นผลค่ะ ผลไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบของต้นไม้แต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ การปลูกต้นไม้นะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลย 1. พลั่วตักดิน 2. เราต้องมีดินนะคะ 3. มีกระถาง 4. มีต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูก 5. ถ้าเราไม่มีต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูก เราก็สามารถนำเมล็ดพืชที่เราจะปลูกมาปลูกได้นะคะ 6. บัวรดน้ำค่ะเด็กๆ ปลูกต้นไม้เสร็จแล้ว เราต้องดูแล ต้นไม้ของเราที่ปลูกนะคะเด็กๆ นี่เลยนะคะ เราจะดูตามลูกศรเลยนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำ รดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ว้าว เสร็จแล้ว เมื่อถึงเวลา ต้นไม้ที่เราปลูกก็จะเจริญเติบโตออกดอกออกผล สวยงาม ประโยชน์ของต้นไม้นะคะเด็กๆ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ข้อหนึ่งเลยช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ได้ด้วยนะคะ ข้อ 2 เป็นแหล่งของความชื้นตามธรรมชาติ ข้อ 3 ลำต้นสามารถนำมาแปรรูปทำประโยชน์ต่างๆได้ เช่น สร้างบ้านเรือน ทำที่พักอาศัย ทำสะพาน ทำเฟอร์นิเจอร์ ทำเรือ หรือทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ข้อ 4 พืชผลสามารถนำมารับประทานเป็นอาหาร หรือทำเป็นยารักษาโรคได้ด้วยนะคะ ข้อ 5 เป็นร่มเงาบังแสงแดด ทำให้เกิดความร่มรื่นค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าโทษของการทำลายป่ามากๆนั้นจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งเลยทำให้เกิดน้ำท่วมในฤดูฝน 2. คุณภาพน้ำเสื่อมลง 3. สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย 4. ทำให้อากาศเสีย 5. ทำให้เกิดไฟไหม้ป่า 6. ทำให้เกิดความแห้งแล้ง 7. สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย และยังมีโทษอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยังมีโทษของการทำลายป่าอีกข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ผลเสียของปรากฏการณ์เรือนกระจก ที่ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นดังกล่าว มีผลกระทบต่อเนื่องคือทำให้น้ำแข็งขั้วโลกนะคะ ละลาย ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้น ทำให้เกิดอุทกภัยหรือน้ำท่วมนั่นเองค่ะ เกิดความแห้งแล้ง พื้นที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์ จะเกิดการแห้งแล้งและสลับกับการเกิดน้ำท่วมค่ะเด็กๆ น่ากลัวมากเลยใช่ไหมคะ
เด็กขาวันนี้คุณครูมิ้นจะพาเด็กๆมาปลูกต้นไม้นะคะ โดยวันนี้ครูมิ้นจะปลูกต้นนี่เลยค่ะ ต้นอะไรคะ ดอกกุหลาบเก่งมากเลยค่ะ อุปกรณ์เราก็จะมี ดินนะคะ แล้วก็กระถางต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็เทดินลงไปเลยนะคะ โอ้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำต้นดอกกุหลาบของเราลงไปปลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาต้นดอกกุหลาบใส่ไว้ในกระถางแบบนี้นะคะเด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆก็เอาดิน ทับนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ต้นกุหลาบแล้วนะคะ วิธีปลูกต้นไม้ง่ายๆเลยนะคะ ให้เด็กๆทำกับผู้ปกครองได้เลยนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะ รดน้ำนะคะนี่ รดน้ำ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกต้นไม้ง่ายนิดเดียวนะคะ คุณครูมิ้นก็อยากจะเชิญชวนเด็กๆและผู้ปกครอง ช่วยกันปลูกต้นไม้คนละ1ต้นนะคะ ต้นอะไรก็ได้ค่ะที่เด็กๆอยากจะปลูก เมื่อเด็กๆปลูกเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมด้วยนะคะ วันนี้ครูมิ้นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ การล้างมือให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานั้นทำให้ร่างกายปราศจากเชื้อโรคได้นะคะ เด็กๆ คะวันนี้ครูมิ้นมีเกมมาให้เด็กๆ ได้ทายกันนะคะ ลองทายดูซิว่า ภาพที่เด็กๆ เห็นคือเงาของต้นอะไรเอ่ย หมดเวลาแล้วค่ะเฉลยนะคะ คือภาพของต้นสนนั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ภาพที่สองนะคะ ภาพที่เด็กๆ เห็นคือเงาของต้นอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 หมดเวลาแล้วค่ะ ภาพที่เด็กๆ เห็นคือต้นมะม่วงนั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ ให้เด็กๆ สังเกตภาพนะคะ แล้วจับคู่ภาพต้นไม้กับเงานะคะ ที่มีลักษณะเหมือนกัน ภาพที่หนึ่งเลยก็คือภาพต้นแอปเปิลนะคะ อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะอ้อตรงนี้นี่เอง เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ภาพที่สองนะคะ เป็นภาพต้นอะไรคะเด็กๆ ต้นสนเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ ก็จะจับคู่ภาพต้นสนนะคะ ต่อไปภาพที่สามภาพต้นอะไรคะเด็กๆ ต้นมะพร้าวนั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เราก็จะจับคู่ให้ภาพต้นมะพร้าวกันนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายภาพอะไรคะเด็กๆ ต้นมะม่วง เราก็จะจับคู่ให้กับภาพต้นมะม่วงนะคะเด็กๆ ว้าว เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ จบบทเรียนแล้วนะคะ เด็กๆ สนุกไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ครูมิ้นต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ